เตะ เตะ เอา เตะ เอา เตะแง่งอ้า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  <laughs> มีขาหน้าแล้วมีขาหลัง เอ้า เอ้า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับ วันนี้มาบ้านของพลายตะวันนะครับ น้องตะวันนะครับ ดูครับ โชว์ครับ อันนี้เจ้าถิ่นนะครับ หวงถิ่นมากเนี่ย ดูดู อื้อหืออื้อหือ งานเร็วมากนะครับ เอาเอา ของแท้ครับ ของแท้ เอา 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 <laughs> อืม เอายังไงครับ เอายังไงครับ เอาไงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากครับ โอ้โห โชว์ครับ โชว์ครับ โย โชว์ท่ายากให้ดูแล้วนะครับ นี่ ตึง ตะลึงตึงตึง ตะลึงตึงตึง จัดไป ดิงดิง <laughs> ดูครับความน่ารักของนาย โอ้โห โอ้โห ทั้งมือทั้งเท้านะครับ นี่ยังเกรงใจพ่อครับ เกรงใจพ่อครับ ว้า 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 <laughs> ดูครับความลีลา หนุ่มน้อย หน้ามน คนลีลาเยอะ เออ เออ ถอยตูดมาแล้ว ถอยตูดมาแล้ว เอ้ย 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 เอา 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 ทั้งมือทั้งเท้านะครับ เอาแบบไหนอีก เอา ถอยดักมาดิ ถอยดักมาดิ ตีดักไปเลย ดูครับ จะเตะหรือไม่เตะ เตะหรือไม่เตะ ไอ้ ไอ้ อี <laughs> เออ เอา เอา เออ สุดยอดเลยมาทั้งตัวเลยอ่ะ อยากเดียวก็มาเลย โอ้โห พร้อมเดี่ยวนะครับเนี่ย โหดมากครับ ดาวร้ายของเขา ดาวร้ายของเราโหดมากครับ ดูครับ อืม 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 จัดเต็มครับ วันนี้ พลายตะวันมาแสดงให้เราได้ดูกันหลายๆท่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม สุดยอดมากเลย ว้า แน่นอน แน่นอน ยังไงก็เด็กๆนะครับ ดูครับ อย่าเข้าใกล้เป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้ห้ามเข้าใกล้นะครับ ตัวเล็ก ยิ่งกว่าช้างตกมันนะครับ นี่ อึ๊บอัพ โอ้โห เปิดงาใส่เลยนะครับ อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห ของแท้ครับ เอาแทง เอา เอา ยกตูดขึ้น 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 อืม เอา กลิ้ง นอนลง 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 ตะวันนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว หลับลงเลย เหนื่อยแล้วบ่ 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 ไม่มีเหนื่อยครับ ไม่มีเหนื่อยครับ อื้อหือ ไม่มีเหนื่อยครับ <laughs> ดูครับดู ดู ดูวิธีจะเอาหญ้านะครับ จะเอาถึงหรือเปล่าครับ เอา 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 เอาดูครับ ดูครับ เอาดูครับ ดูครับ ดูครับ เอา ดูวิธีการเอาหญ้าของเขาครับ <laughs> ดู นอนเอาเลยนะ อีกนิดนึง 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 เร็ว เร็ว นอนเอาไหม นอนเอาไหม เออ อีกหน่อยนึง เออ อีกนิดนึง นิดนึง จะเอาได้แล้ว อ่ะ เออ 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 จะเอาได้แล้ว อ่ะ เอ้ย โกรธแล้วครับ ขวาได้ดินแล้วนะ เอา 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 นี่ควันหลาย เอายารอนะครับ เอายารอ เอาได้ไหม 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 เอา เอา ถอยตูดมาละ เอา ถอยตูดมาละ โอ้ เตะ นี่ <laughs> สนุกมากครับ ได้แกล้งน้องตะวันครับ สนุกมาก ดู ดู เตะ เตะ เอา เตะ เอา เตะแง่ง อ้า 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 มีขาหน้าแล้วมีขาหลัง เอ้า เอ้า เอา นี่มือมาแล้ว มือมาแล้ว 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 อี อี เอื้อ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเตะ โอ้โหเตะดีมาก ได้เตะฟุตบอลนะ ถูกใจเขานะครับ เอา เตะ เตะเอ้ยเอ้ยโอ้โห ดีดีมาก เอาเอื้อมเอื้อมไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง โอ้โห สอนมวยครับ โอ้โห หุบซ้ายหุบขวาเตะซ้ายเตะขวา ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้มาได้มาเจอไอ้นักเลงน้อยครับ เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ วันไลน์ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ครับหน่อยเร็วครับหน่อยเร็ว เออ จะเมียนครับง่ายเนาะ